บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า พระธรรมโยชูวา
บทที่สองสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คศ สองพันยี่สิบห้า พระคุณเหนือความคาดหมาย โดยความเชื่อ ราหับหญิงโสเภณีจึงไม่ได้พินาศไปพร้อมกับพวกที่ไม่เชื่อฟัง พระนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดี ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด ชาวคานาอันได้ละเมิดเกินขอบเขตแห่งพระคุณแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงมีพระบัญชาต่ออิสราเอลว่าจงยกเข้าไปกำจัดพวกเขาให้สิ้น และยึดครองสิ่งที่เป็นของเขามาเป็นมรดกของเจ้า อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้คนบางส่วนในคานาอันที่มิได้ก้าวล้ำขอบเขตนั้น และทุกคนที่เต็มใจรับพระคุณซึ่งพระเจ้าทรงปรารถนาจะประทานแก่เขา ก็ได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากความพินาศ ในบทนี้จะศึกษาถึง พระคุณสำหรับชาวอิสราเอล พระคุณสำหรับราหับและพระคุณสำหรับชาวกิเบโอน พระคุณสำหรับชาวอิสราเอล โยชูวาบทที่สองข้อหนึ่ง และข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โอกาสครั้งที่สอง ต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชายสองคนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนม กล่าวว่าจงไปตรวจดูแผ่นดินนั้นโดยเฉพาะเมืองเยริโค โยชูวาบทที่สองข้อหนึ่ง เมื่อโมเสสส่งผู้สอดแนมไปตรวจดูแผ่นดินคานาอัน ประชาชนกลับปฏิเสธไม่ยอมเข้าไป แต่ สี่สิบ ปีต่อมา มีการส่งผู้สอดแนมรุ่นใหม่อีกครั้ง และผลลัพธ์ก็แตกต่างออกไป การส่งผู้สอดแนม โมเสส อย่างเปิดเผย สิบสอง คน โยชูวา อย่างลับๆสองคน การปฏิบัติหน้าที่ของผู้สอดแนม โมเสส สี่สิบ วันในการตรวจดูแผ่นดิน โยชูวา สามวันในการซ่อนตัว รายงานของผู้สอดแนม โมเสส พวกเขาทำให้ประชาชนท้อใจ โยชูวา พวกเขาหนุนใจโยชูวา แม้ว่าคนรุ่นใหม่จะล้มเหลวอย่างน่าอับอายต่อการล่อลวงของบาลาอัม แต่พระเจ้าก็ยังทรงประทานโอกาสครั้งที่สองแก่พวกเขา กันดารวิถีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสาม บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สิบหก และโยชูวาบทที่สองข้อหนึ่ง ครั้งนี้ไม่มีพวงองุ่น ไม่มีผลไม้จากแผ่นดินนั้น มีเพียงเรื่องราวแห่งความเชื่อของราหับที่หนุนใจอิสราเอลให้ก้าวเข้าไปยึดครองแผ่นดินแห่งพระสัญญา พระคุณสำหรับราหับ โยชูวาบทที่สองข้อสองถึงยี่สิบเอ็ด ความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด โดยความเชื่อ ราหับหญิงโสเภณีจึงไม่ได้พินาศไปพร้อมกับพวกที่ไม่เชื่อฟัง พระนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดี ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สามสิ เอ็ด ความเชื่อของราหับตั้งอยู่บนสิ่งใด โยชูวาบทที่สองข้อเก้าถึงสิบเอ็ดสังเกตได้ว่าราหับกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทุกคนรู้กันเช่นการที่อิสราเอลข้ามทะเลแดงแต่ในขณะที่คนอื่นๆหวาดกลัวพระเจ้าแห่งชาวฮีบรูราหับกลับเลือกที่จะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์โยชูวาบทที่สองข้อสิบสองและสิบสาม เหตุใดในเมื่อราหับเชื่อในพระเจ้าแล้วนางจึงใช้การพูดเท็จเพื่อช่วยผู้สอดแนมความเชื่อของนางยังเป็นเพียงดั่งต้นอ่อนมิได้หมายความว่านางเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างครบถ้วนนางได้กระทำตามความเข้าใจที่มีเพื่อช่วยเหลือผู้สอดแนมและเพื่อรักษาชีวิตของตนและครอบครัวไว้ความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งจะมาภายหลัง พระคัมภีร์ได้ยกย่องนางในสิ่งที่นางตัดสินใจกระทำในความเข้าใจต่อพระราชกิจของพระเจ้าและในวิธีที่นางได้สำแดงถ้อยคำของตนด้วยการกระทำที่เป็นจริงยากอบบทที่สองข้อยี่สิบห้าราหับจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นกับชาวเยริโคคนใดก็ตามที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า พันธสัญญาที่รวมถึงราหับด้วยใครก็ตามที่ออกไปที่ถนนนอกประตูบ้านหากเขาตายก็เป็นความรับผิดชอบของเขาเองฝ่ายเราไม่มีความผิดแต่ถ้ามีใครยกมือขึ้นทำร้ายคนที่อยู่กับเจ้าในบ้านที่เขาตายนั้นเราจะรับผิดโยชูวาบทที่สองข้อสิบเก้า เหตุผลของราหับนั้นหาใครโต้แย้งได้ไหมนางว่าข้าพเจ้าได้สำแดงความเมตตาและช่วยท่านทั้งหลายไว้บัดนี้ขอท่านจงสำแดงความเมตตาแก่ข้าพเจ้าและช่วยชีวิตข้าพเจ้าพร้อมวงญาติให้รอดด้วยโยชูวาบทที่สองข้อสิบสองและสิบสาม โดยที่ราหับไม่รู้ตัว นางก็กำลังวิงวอนให้อิสราเอลปฏิบัติต่อนางเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงปฏิบัติต่ออิสราเอลคือด้วยความเมตตาเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อสิบสอง ผู้สอดแนมได้ขอให้ราหับปฏิบัติตามเงื่อนไขเดียวกับที่พวกเขาได้ปฏิบัติเพื่อรอดพ้นจากความตายในอียิปต์และด้วยวิธีนี้เองนางจึงได้ถูกรวมเข้าอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้ากับอิสราเอล อิสราเอลในเทศกาลปัสกาพวกเขาจำเป็นต้องทาเลือดไว้ที่ขอบประตูอพยพบทที่สิบสองข้อเจ็ดหากผู้ใดออกไปนอกเรือนผู้นั้นจะต้องตายอพยพบทที่สิบสองข้อสิบสามราหับในเมืองเยริโคนางต้องผูกเชือกสีแดงไว้ที่หน้าต่างของนางโยชูวาบทที่สองข้อสิบแปดถ้านางออกไปนอกบ้านนางจะต้องตายโยชูวาบทที่สองข้อสิบเก้า พระคุณสำหรับชาวกิเบโอนโยชูวาบทที่เก้า ทูตที่หลอกลวงเขาเดินทางมาหาโยชูวาที่ค่ายน้ำเมืองกิลกาลกล่าวแก่ท่านและคนอิสราเอลว่าพวกเรามาจากประเทศที่ห่างไกล ขอทำพันธสัญญากับเราเถิดโยชูวาบทที่เก้าข้อหก สังเกตความเหมือนและความแตกต่างระหว่างราหับกับชาวกิเบโอนองค์ประกอบแห่งความเชื่อพื้นฐานราหับการได้ยินเรื่องพระเจ้าโยชูวาบทที่สองข้อสิบกิเบโอนการได้ยินเรื่องอิสราเอลโยชูวาบทที่เก้าข้อสาม วิธีการราหับใช้คำพูดหลอกเพื่อช่วยคนสอดแนมโยชูวาบทที่สองข้อสี่และห้ากิเบโอนใช้อุบายหลอกว่าเป็นคนจากแดนไกลโยชูวาบทที่เก้าข้อสี่เป้าหมายราหับเพื่อให้ครอบครัวรอดชีวิตโยชูวาบทที่สองข้อสิบสามกิเบโอนเพื่อไม่ให้ประชากรถูกทำลายโยชูวาบทที่เก้าข้อยี่สิบสี่ ผลที่เกิดขึ้นทันทีราหับได้รับการช่วยเหลือและความรอดโยชูวาบทที่หกข้อยี่สิบสามกิเบโอนได้รับการไว้ชีวิตโยชูวาบทที่เก้าข้อยี่สิบหกผลที่เกิดขึ้นระยะยาวราหับได้รับการยอมรับเป็นประชากรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์โยชูวาบทที่หกข้อยี่สิบห้ากิเบโอนถูกกำหนดให้เป็นผู้รับใช้คนตัดฟืนและตักน้ำโยชูวาบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ด ราหับกล่าวเท็จโดยฉับพลันเพื่อช่วยเหลือคนสอดแนมให้รอดพ้นจากอันตรายแต่ชาวกิเบโอนกลับกล่าวเท็จโดยเจตนาด้วยเล่ห์กลและความเจ้าเล่ห์เทียบกับปฐมกาลบทที่สามข้อหนึ่งยิ่งกว่านั้นผู้นำอิสราเอลเองก็พลาดพลั้งเพราะมิได้ปรึกษาพระเจ้าโยชูวาบทที่เก้าข้อสิบสี่ เหตุการณ์นี้ทำให้พวกเขาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะทำลายชาวกิเบโอนหรือจะรักษาคำปฏิญาณที่ได้ให้ไว้โยชูวาบทที่เก้าข้อสิบแปด คำอวยพรและคำสาปแช่งเจ้าทั้งหลายจึงถูกสาปแช่งและพวกเจ้าจะไม่ขาดจากการเป็นทาสคือเป็นคนตัดฟืนและเป็นคนตักน้ำสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าของเราโยชูวาบทที่เก้าข้อยี่สิบสาม การละเว้นไม่ทำลายชาวกิเบโอนย่อมเป็นการละเมิดพระบัญชาจากพระเจ้าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อหนึ่งและสองแต่หากผิดคำปฏิญาณที่ได้สาบานไว้กับพวกเขาก็ถือเป็นบาปเช่นเดียวกันโยชูวาบทที่เก้าข้อสิบเก้าสดุดีบทที่สิบห้าข้อสี่ดังนั้นปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ถูกแก้ไขอย่างไร พวกเขาได้รับการละเว้นชีวิตแต่ต้องอยู่ภายใต้คำสาปแช่งโยชูวาบทที่เก้าข้อยี่สิบถึงยี่สิบสามคือถูกกำหนดให้เป็นผู้รับใช้สืบต่อไปทุกชั่วอายุคนคำสาปนี้เองทำให้พวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับประชากรของพระเจ้าและไม่เคยถูกแยกออกไปจากท่ามกลางเขาเลยเนหะมีบทที่เจ็ดข้อหกและยี่สิบ ห้า ยิ่งกว่านั้น การที่พวกเขาเป็นคนตักน้ำและคนตัดฟืนเพื่อพระนิเวศของพระเจ้าทำให้พวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าอยู่เสมอ และโดยพระคุณของพระเจ้าคำสาปก็กลับกลายเป็นพระพร เพราะพระองค์ตรัสว่าเราไม่พอใจในความตายของคนอธรรมหรอก แต่พอใจที่จะให้เขาหันกลับจากทางของตนและมีชีวิตอยู่ เอเสเคียลบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบเอ็ด ชนชาติอิสราเอลจะต้องครอบครองดินแดนทั้งหมดที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ ชนชาติที่ปฏิเสธการนมัสการและการรับใช้พระเจ้าเที่ยงแท้จะต้องถูกขับไล่ออกไป แต่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะให้มนุษย์ถูกชักนำให้มาหาพระองค์ โดยการสำแดงพระลักษณะของพระองค์ผ่านทางอิสราเอล ข่าวประเสริฐจึงจะต้องถูกประกาศไปทั่วโลก ทุกคนที่หันออกจากการบูชารูปเคารพมาสู่การนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ เช่นเดียวกับราหับชาวคานาอันและรูธชาวโมอับ จะถูกรวมเข้ากับชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกสรร